สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ผู้ที่ผูกดวงมาแล้วเวลาเกิดตรงกับลัคนาธนูค่ะ ส่วนคนที่ไม่รู้เวลาเกิดก็ใช้เดือนเกิดนะคะ คนที่เกิดในวันที่ สิบห้า ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมเป็นชาวราศีธนูค่ะ คนที่ไม่มีปัญหาในเรื่องความรักนะคะ ก็เป็นการฟังเล่าเรื่องจากไพ่ ส่วนคนที่มีปัญหาในเรื่องความรัก อย่าเอาไพ่ตรงนี้ไปตัดสินการใช้ชีวิตของคุณ แต่ถ้าจะเอาไปเป็นแนวทางในในการแก้ไขปัญหาให้มันดีขึ้นนะคะ ก็นำไปใช้ นำไปให้มันเป็นประโยชน์ได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบใครใช่นะคะ ก็กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าชาวธนู อดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นเช่นไรขอห้าใบ The World สี่ไม้เท้า <coughs> หนึ่งไม้เท้า The Moon แล้วก็สามเหรียญ อดีตที่ผ่านมาของชาวธนู คุณได้ The World ความรักของคุณแบกรับภาระกันไว้สองคน คุณอาจจะมีธุรกิจมีกิจการหรือมีลูกร่วมกันที่จะต้องดูแล ความรักตรงนี้มันเป็นการแต่งงานเป็นความสุขความสมหวังที่คุณและเขาต่างมีด้วยกันนะคะ บางคนแต่งงานกันไปแล้ว เลิกลากันไปแล้ว หรืออาจจะเป็นแฟนกัน ยังไม่ได้แต่งงาน แต่มี ที่ทำงานเดียวกันผ่อนบ้านผ่อนรถด้วยกัน มีแพลนจะแต่งงานกันนะคะ มันมีความคิดตรงนั้น มีความคิดอยากจะแต่งงาน มีความคิดอยากจะเป็นคู่ อะไรก็ตามนะ แต่บางทีมันไม่ชัดเจน มันคลุมเครือกับ กับอะไรบางอย่างนะคะ ชาวธนู มันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นคนทำงานเยอะ ทำงานหนัก นะคะ สร้างพลังสร้าง power ให้ คู่ของคุณเป็นหัว เขาเรียกว่าอะไร เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นหลักของบ้านนะคะ เหนื่อยหนัก ในการใช้ชีวิตเหลือเกิน ชาวธนูบางคนเป็นคนใจร้อน มุ่งทำแต่งาน มุ่งงานหนัก เห็นงานมาก ทำงานมากกว่าอยู่กับครอบครัวด้วยซ้ำไปนะคะ เหนื่อยจริงๆค่ะ เหนื่อยทั้งกาย เหนื่อยทั้งใจแหละ คู่ของคุณบางทีคุณก็มองแล้วแหละว่ารักนะ มีภาระต้องรับผิดชอบต้องช่วยเหลือกัน ก็ทำกันไปค่ะ บางคนก็เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว เหนื่อย มีลูก ต้องคอยส่งเสียเลี้ยงดูค่าใช้จ่ายก็หนักก็หน่วงไม่มีใครคอยช่วยเหลือ มีคู่บางคนก็เหมือนไม่มีอ่ะ ทำคนเดียวคิดคนเดียวเหนื่อยจริงๆค่ะ บางทีตัวคุณเอง อาจจะต้องไปรับภาระ ทางใจ กับคนรอบข้างด้วย อาจจะเป็นคนรอบข้างที่ทำงานหรือครอบครัวพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องก็ได้ บางคนก็ไม่ได้ทุกข์ใจเรื่องคนรักนะ แต่บางคนทุกข์ใจเรื่องคนรอบข้าง บางทีคุณก็รักกันกับคนรักของคุณ แต่คนรอบข้างเขาไม่เห็นด้วยไม่พอใจหรือว่าเห็นแล้วว่าคุณสองคนไม่เหมาะสมก็ได้ เดี๋ยวขอไพ่ นะคะห้าใบให้กับชาวธนูนิดนึง เจ็ดไม้เท้า อัศวิน เหรียญ จุติเมนต์ อัศวินดาบ แล้วก็ ราชินีถ้วย คุณเป็นสถานีรักให้กันนะคะ คิดถึงกันเวลาที่กลับมาในอยู่ ในโหมดของความรู้สึก คุณก็จะนึกถึงเขาอยู่ตลอดเลย อัศวินเหรียญห่างไกลกันไหม อยู่คนละที่คนละทางกันไหม คิดถึงอ่ะ คิดถึงวันดีๆ นึกถึงเรื่องราวต่างๆ แต่ก็ต้องหยุดชะงักกันไป เพราะอะไร สถานที่ หรือสถานการณ์ทำให้คุณกับเขาต้องได้ห่างกัน คุณจะได้รับข่าวคราวของเขาด้วยนะ สำหรับคนที่ คนที่ห่างไกลจากคนรักอ่ะ คุณจะได้รับข่าวคราวของเขา คุณจะตัดสินความรู้สึกของคุณได้เลย บางทีอ่ะ มัน มันเหมือนกับว่า เขาทำให้คุณรู้สึกดี ทำให้คุณมีความสุข นะคะ เหนื่อยด้วย มันจะมีการกลับมาหากันด้วยหรือเปล่า อาจจะติดต่อกันกลับมา เขาอาจจะติดต่อกลับมาหาคุณ บางคนเป็นคนรักกัน ทำงาน ต่างประเทศ ทำงานไกลกัน หรืออาจจะมีช่วงเวลาที่ได้ห่างกันไป เงียบกันไปอ่ะ มันจะมีการกลับมา กลับมาพูดมาคุย การติดต่อสื่อสารกันก็ได้ ทำให้คุณรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยาย ขอใบไพ่อนาคตห้าใบ เก้าถ้วย แปดดาบ อืม สามดาบ The Hermit ราชินีเหรียญ มันได้กลับมาพูดมาคุยกันแล้วนะคะ แต่มันมีความไม่ชัดเจน มันมีความเติมกันไม่เต็มอ่ะ คือบางทีคุณอยู่ห่างไกลกัน คุณอาจจะคิดถึงกัน แต่วันหนึ่งพอกลับได้มาอยู่ใกล้กันแล้ว คุณก็รู้สึกเหงาๆเหมือนเดิมอ่ะ เหมือนกับว่ามันมีอะไรไม่ชัดเจน มันมีต่างคนต่างใส่หน้ากากเข้าหากันหรือเปล่า มันมีความไม่จริงใจกันหรือเปล่า คุณระแวงเขาหรือเปล่า หรือคุณกลัวอะไรหรือเปล่า คุณกลัวความห่างกันไหม พอกลับมาแล้วมันรู้สึกว่ากลัวเอ๊ะเขามีใครหรือเปล่า ทำไมเขาเงียบหายไป แล้วอยู่ดีๆเขาก็ติดต่อกลับมา บางทีคุณมองว่ามันไม่มีอะไรเลยในความรู้สึกเนี้ย มัน เวลาอยู่ห่างกันนะมันคิดถึงกัน แต่พอมาอยู่ใกล้กันมันเหมือนเฉยๆ เหมือนไม่มีอะไรเลย เหมือนเหมือนเขา ไม่ได้เติมเต็มความรู้สึกของคุณเท่าที่ควรเลย ประมาณนั้นหรือเปล่านะคะ หรือว่าบางทีตัวคุณเองมองว่า ฉันก็อยู่ของฉันได้ ตอนที่ไม่มีคุณฉันก็อยู่ได้ แต่ตอนนี้คุณกลับมา ไม่ต้องกลับมาก็ได้ ฉันอยู่ของฉันได้นะคะ มันมีความรักให้กันน่ะ แต่บางครั้งมันไม่สามารถเติมเต็มความรักตรงนั้นได้ มันขาดไป มันห่างไป มันหายไป เป็นเพราะอะไร ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ก็อาจจะเป็นเพราะ ตัวใกล้ใจห่าง หรือใจคนเรามันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาหรือเปล่า ความรู้สึกบางครั้งมันก็แบบรู้สึก เบื่อเบื่อ คุณเหมือนกับคุณได้ ออกไปทำอะไรใหม่ๆแล้วอะ แล้วคุณมองว่าการที่ เขาเข้ามาในชีวิต มันเติมเต็มความสุขของคุณได้นิดๆหน่อยๆ ไม่เต็มที่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู มาดูไพ่คู่ของคุณกันค่ะว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ แล้วเขาจะพูดถึงคุณว่ายังไงบ้าง ขอไพ่ อดีตของคู่ของคุณห้าใบค่ะ ดูซิว่าอดีตที่ผ่านมาเขาคิดยังไงกับคุณ สี่ดาบ ห้าถ้วย เจ็ดดาบ สองดาบ แล้วก็ เขานิ่งเงียบอ่ะ เขาเงียบหายไปเลยนะคะ เขามัว มัวไปทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มัวไปเสียอกเสียใจเรื่องของคุณอยู่หรือเปล่า หรือมัวไปทำอะไรในเรื่องของเขาหรือเปล่า เขาก็บอกว่าสักวันเขาจะกลับมาเคลียร์ นะคะ มันมี มันมีสิ่งที่เขาจะต้องตัดสินใจให้ทำ แต่บางครั้งมันเหมือนจน เลือกไม่ได้อะ ไม่รู้จะเลือกยังไง เขาไปทำอะไรบางอย่างในแบบที่ที่เขาต้องการหรือเปล่า ที่เขานิ่งเงียบไป เขาหายไปจากชีวิตคุณพักหนึ่งไหม เขามองว่าบางทีคุณก็เหมือนกันอ่ะ คุณก็เงียบไป คุณก็เงียบไป คุณไปสนใจ อย่างอื่นที่ไม่ใช่เขา สักวันเขาอยากให้คุณกลับมาเคลียร์ กลับมาพูดมาคุยให้มันชัดเจนนะคะ บางคนอาจจะเป็นคู่ เป็นผัวเมีย เป็นคู่สามีภรรยากันห่างกันไกลกันไปทำงานไกลกันหรือ ต่างคนต่างไปเจอคนใหม่มีครอบครัวใหม่แล้วยังไม่ได้หย่ากัน ก็เป็นไปได้นะคะ มันถึงเวลาที่จะต้องกลับมาพูดมาคุยมาเคลียร์ให้มันชัดเจนแล้วอ่ะมันเหมือนต้องเข้ามา อยากจะเข้ามาเก็บตกในรายละเอียดที่ห่างกันนะคะรายละเอียดที่ไม่เข้าใจกัน หรือบางทีตัวคุณได้เริ่มต้นทำอะไรไปแล้วทำอะไรในบางอย่างไป มันจะมีอะไรบางอย่างเอกสารหรืออะไรหลายๆอย่างที่ยังตกค้างกันอยู่ก็ได้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายของเขาอีกทีหนึ่งค่ะว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ห้าเหรียญ สามถ้วย เด็กถือเหรียญ สามเหรียญแล้วก็ King of Pentacles ราชาเหรียญ เขาอยากจะบอกคุณว่า เขามีเรื่องวุ่นวายที่จะต้องให้ไปสาสางอาจจะเป็นคนรอบข้างญาติพ่อแม่พี่น้องของคุณหรือเขาก็ได้ที่ ทำให้เรื่องตรงนี้มัน มันไม่ได้จบลงง่ายๆหรือว่ามันทำให้คุณกับเขาแตกความสัมพันธ์กันก็เพราะว่าคนรอบข้างญาติพี่น้องกันหรือเปล่าญาติพี่น้องเขาอาจจะไม่ชอบคุณหรือญาติพี่น้องคุณอาจไม่ชอบเขานะคะสามถ้วยมันมีการเฉลิมฉลองมันมีการ เดินหน้าไปสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะบางทีเขาอาจจะไปสร้าง power ไปสร้าง ตัวเก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อที่จะให้คุณเห็นก็ได้เพื่อจะมาพิสูจน์ให้เห็นก็ได้ว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะคะราชา ราชาเหรียญหรือบางทีตัวเขาอาจจะมองว่าตัวคุณเนี่ย สามารถดูแลเขาได้เหมือนราชาเหรียญ คุณอาจจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดีมีการเงินการทองที่ดีเป็นสิ่งที่เหมือนกับเป็นขุมทรัพย์ ขุมพลังขุมเงินของเขาก็ได้หรือบางทีเขาอาจจะ มาขอ ขอเงินขอทองหรือ ขอให้คุณช่วย ช่วยเขาเขาอาจจะ มีปัญหาทางการเงินก็ได้นะคะ เขามองว่า คุณเก่งนะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งคุณมีคนคนมีความสามารถ คุณมีหน้าที่การงานที่ดีอ่ะ แต่บางครั้งการที่เขาจะกลับมาหาคุณมาพูดมาเคลียร์คุณมันเขาติดปัญหาความวุ่นวายกับคนรอบข้างอยู่นะคะมันเคลียร์กันไม่ได้ อาจจะเป็นญาติเขาหรือญาติคุณที่ไม่ชอบหรือที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบให้คุณกับเขาต้องมาคบกันก็ได้นะคะชาวธนู เขามองว่าบางทีอ่ะ มันปัญหาคนสองคนมันไม่เท่าไหร่ แต่ปัญหาคนรอบข้างเนี่ย เป็นปัญหาที่ใหญ่หลวงมากกว่าด้วยซ้ำไป นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปของเขากันค่ะ The Lover The Strength สองถ้วย King of Cups แล้วก็ Ace of Wands เขามองว่า ความรักที่มีให้กันต่างคนก็ต่างรู้ใจกัน มันมีความรู้สึกที่ดีให้กัน แต่บางทีการมองไปในอนาคต มันก็สำคัญ มันเป็นสิ่งที่ เลือกได้ แล้วก็อยากจะวาดฝันให้มันเพอร์เฟกต์อะนะคะ เขาบอกว่าอนาคตบางทีเราอาจจะได้กลับมาเจอกัน เราอาจจะได้กลับมาพูดมาคุยกัน เราอาจจะได้กลับมาเป็นครอบครัวของกันและกัน เราอาจจะมองหาอนาคตด้วยกันอีกครั้ง แต่ณ ปัจจุบันหรืออนาคตมันไม่แน่นอน มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ยังวุ่นวายอยู่ในตอนนี้นะคะ มันไม่ลงตัวนะตอนนี้ ก็ขอให้มันเป็นไปตรงนั้นก่อนนะคะ ชาวธนูบางทีตัวคุณเองอะ อาจจะวาดฝันอนาคตของคุณไว้ในแบบของคุณนะคะ การที่จะสานต่อฝันให้มันเป็นไปตามที่คุณต้องการบางที มันอาจจะยากนิดนึง คนที่มีคู่ที่มีครอบครัวอยู่ด้วยกัน การวางแผนครอบครัวให้เป็นไปตามแผนนั้นบางทีมันเหนื่อยอะค่ะ เหนื่อยมากๆนะคะ บางทีเราอย่าไปฟิกหรือว่าอย่าไป กะเกณฑ์เรื่องราว ให้มันเขาเรียกว่าอะไร ให้มัน เป๊ะไปตามที่เราวาดหวังไว้ดีกว่า เราควรใช้ชีวิตในแบบที่ สบายๆ อย่าไปเคร่งเครียดกับมันนัก สิ่งไหนที่มองแล้วว่ามันมันยังมาไม่ถึงอ่ะ เราไม่ควรจะไปหวังกับมันไว้ เพราะว่าอนาคตมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ไพ่สรุปของ ชาวสิงห์ เอ่อ ชาว โทษค่ะ ชาวธนูกันนิดนึงว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ขอไพ่สรุป นะคะ ขอไพ่สรุปห้าใบให้กับชาวธนูค่ะ ขอไพ่สรุป สามใบให้กับชาวธนูนิดนึงนะ The Tower แปดดาบ สิบดาบ ไพ่บอกว่าใครก็ตาม ที่มีความสัมพันธ์แย่ๆที่มีการทะเลาะเบาะแว้งที่มีการเลิกลากันไปแล้วนะคะ ใครที่ครอบครัวมีปัญหาแตกแยกกันไปแล้ว คุณอึดอัดในเรื่องความสัมพันธ์ความรู้สึกกับครอบครัวของคุณอยู่นะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณหยุดได้แล้ว ให้ move on กับเรื่องที่อึดอัดเรื่องที่ไม่ชัดเจนเรื่องที่เจ็บปวดได้แล้วนะคะเพราะโลกเราก็ยังหมุนอยู่ ต่อให้ไม่มีเราโลกก็ยังหมุนไปอยู่ทุกวันต่อให้มีไม่มีเขาคุณก็ต้องหายใจ ได้ด้วยตัวเองอยู่ตลอดเวลา อย่าไปยึดติดกับใครที่ไม่ได้สนใจเราเราอย่าไปสนใจใครอย่าไปให้ค่าใครที่เขาไม่ให้ค่าเรานะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าให้คุณ move on ออกมาได้แล้ว ใครที่ยังมีความสุขกับการเป็นครอบครัว ก็ขอให้คุณปล่อยวางไว้บ้างอย่าไปกะเกณฑ์คนรักหรือว่าอย่าไปคาดหวังกับลูกกับ ครอบครัวให้มันมากให้ปล่อยวางลงบ้าง ทางสายกลางเป็นทางที่ดีที่สุดเพราะไม่งั้นตัวคุณเองจะอึดอัดตัวคุณเองนั่นแหละที่จะเจ็บปวดแล้วตัวคุณเองเนี่ยที่จะผิดหวังนะคะ โลกใบนี้เขาหมุน เช้ากลางวันเย็นดวงอาทิตย์หมุนอยู่ตลอดเวลา ต่อให้ไม่มีเราดวงอาทิตย์ก็ยังหมุนนะคะอย่าคิดว่าตัวเองเป็นไก่ เพราะมีไก่ตัวหนึ่ง ชอบขันในเวลาเช้าตอนหกโมงเช้า คิดว่าตัวเองต้องขันทุกวันเพื่อที่จะให้ดวงอาทิตย์ขึ้นถ้าละฉันไม่ขันดวงอาทิตย์ก็จะไม่ขึ้นไก่ตัวนั้นสำคัญตัวเองมาก จนวันหนึ่งไก่ตัวนั้นมันแก่เช่าชะแลแก่ชรา มันมันตื่นเช้ามาทุกวันทุกวันมีอยู่วันหนึ่งมันนอนหลับกลางวันแล้วก็ตื่นมาในเวลาหกโมงเย็นพอมันตื่นขึ้นมามันก็รีบขันเลยค่ะพอมันคิดว่าตอนนี้คงจะใกล้จะหกโมงเช้าแล้วแต่จริงๆแล้ว มันเป็นเวลาหกโมงเย็น เห็นไหมล่ะคะว่า เราไม่สามารถที่จะเป็นไก่ ไม่สามารถจะเรียกให้ดวงอาทิตย์มาขึ้นในเวลา หกโมงเช้าได้ทุกวันต่อให้ไม่มีไก่ต่อให้ไม่มีไก่ขันดวงอาทิตย์มันก็ขึ้นของมันทุกวันแบบนั้นนะคะ ขอให้เราใช้ชีวิตของเราในแบบที่เราต้องใช้ อย่าไปคาดหวังว่าจะให้คนอื่นมาร่วมชีวิตกับเราในแบบที่เราต้องการเพราะว่าการที่คาดหวังให้คนอื่นเป็นในแบบที่เราต้องการมันเป็นการคาดหวังที่ผิดพลาดมากแล้วก็ เป็นการเอาใจไปฝากไว้ที่คนอื่นด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเราควรรักษาใจเราให้ดี ถ้าเราเอาใจไปฝากไว้คนอื่น แล้วคนอื่นไม่สามารถดูแลรักษาใจเรา ให้ดีได้ เราก็ผิดหวังเหมือนเดิมค่ะ ดังนั้นเราควรรักษาจิตใจเรา ให้ดี เมื่อเรามีความรักให้กับตัวเองมากพอ เราก็สามารถแบ่งปันความรักให้กับคนอื่นด้วยความบริสุทธิ์ใจ โดยที่ไม่คาดหวังความรักจากคนอื่น เพราะเรามีความรักจากตัวเองมากพออยู่แล้วนะคะ ขอให้ชาวธนูนะคะ โชคดี แล้วก็มีความรัก ที่ดี มีความที่ นึกถึงตัวเอง รักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วคุณจะ รู้สึกว่า ตัวเองนั้นมีความสุขกับการที่ได้อยู่กับตัวเองนะคะ ยังไงแล้วก็ขอให้ชาวธนูโชคดี สวัสดีค่ะ